เอาโตมดแดงออก แม่เป้งก็สิติดไปนำ
พูดว่าแม่เป้งติดน้ำ
โอ้
มันมีขาหยาๆคือกัน
เออ
เขาก็เก็บเรียกเอาบ่เนี่ยเรียกแม่เป้งตั้งหาก
บัดทีนี้เทคนิคมันมีแล้วเนี่ยนี่แล้วเอาหยังท่ามันจะบ่กัดหมดหรอ
บ่ได้ท่าหยังจักอย่าง
บ่ท่าหยัง
บ่
โสเก็บแน่เลยติ
แม่นโสแน่
เออ
จนดึงแล้ว
เออ
กัดจนว่ามันชินแล้วอาจารย์
เออกัดจนมันชินแล้ว
กัดจนว่านั่นคือยังเฮาฉีดยาเนี่ย
เก็บเบิด
อ๋อแสดงว่ามีภูมิต้านทานหรือสำหรับมดแดงแล้วเนาะ
แม่น
เออ
ทุกปีเนาะ
กัดอกฮ้อนจนสั่นเนาะลางเทื่อ
เออ
มันแดดๆโอ้บ่แต่ว่าบ่ไปฮอดแดดเสียเด้อาจารย์ไป
เออ
ไปประมาณ3 9โมง10โมงนี่ก็
อกฮ้อนจนสั่นอยู่แล้วมันกัดจังซี่ ลางเทื่อก็สูนอยู่ลางเทื่ออดเอา
เออ
มันทั้งอยากได้ว่าติ
เออ มันเขาได้สั่งบ่เขามาขายให้พี่น้องสั่งเป็นขีดเป็นหยังบ่
สั่ง
โอ้ยังเขาขายถุงละ100นี่ประมาณถึงขีดบ่
สองขีด
โอ้ยเตือนตัว
2 ขีดครึ่งติ
แม่น
โอ้เออก็เคยซื้ออยู่กันหลายเติบอยู่โลนึงอะ
โลหนึ่ง500
500เลยโอ้
เดี๋ยวนี้โล500อาจารย์
อ้าโถเฉพาะจะว่า100ได้2 ขีดครึ่งแล้วเนาะ
500
แต่ว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์ซื้อเป็นถุงได้ดีกว่าซื้อเป็นโลดิ
อ๋อ
ซื้อเป็นถุงมันสิได้เปรียบ คนขายเสียเปรียบ แต่ว่าซื้อเป็นโลนี่คนขายได้เปรียบปะ
เออ
คนซื้อเสียเปรียบ
อีเด้ล่ะเฮามีอีเด้มีแม่ยายนาง
อืม
แม่นาลี
เออ
พ่อใหญ่หมาน
ขายประจำ
พยาบาลกินประจำ
พ่อใหญ่หมานว่าแต่ใดเมื่อใด
เออ
มาเลยเสียละ200 300
อืม
พ่อใหญ่หมานกิน
กินซุมื้อเลยตัวไอ้หมาน
เออ กินบ่เบื่อเนาะ
แม่นกินบ่เบื่อ
กินบ่เผ็ด
จักโมงเลยจักโมงอาจารย์
อืม
ไป 3 ครึ่งบ่รับหลาน